สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตนะคะโดยดูความหมายหน้าไพ่และจิตสัมผัสด้านพลังงานนะคะฉะนั้นพลังงานจะมีทั้งลบบวกให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เลือกรับเฉพาะพลังงานหรือการพยากรณ์ด้านดีๆเป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้นนะคะอะไรไม่ดีเราข้ามผ่านทิ้งไปได้เลยค่ะและที่สำคัญเลยค่ะนะคะหมอดูประจำตัวของทุกท่านที่แม่นยำที่สุดคือจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะหากพัฒนาจิตวิญญาณยกจิตยกใจให้สูงขึ้นมันฝึกสติมันฝึกสมาธิเข้าสู่ความว่างของจิตหรือความสงบของจิตตรงนี้เนี่ยแหละเขาเรียกว่าจิตวิญญาณนะคะชีวิตก็จะเปลี่ยนไปตามสภาวะบุญและบารมีของจิตวิญญาณที่สงบนิ่งละเอียดค่ะมาดูในเรื่องของการพยากรณ์ชาวราศีกันย์กันค่ะนะคะชาวราศีกันย์เกณฑ์ชะตาโดยทั่วไปจะเป็นอย่างไรบ้างการพยากรณ์เป็นเพียงเกณฑ์ภาพรวมเท่านั้นนะคะจะไม่ได้เจาะจงหรือมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะไพ่หนึ่งครั้งเลือกไพ่เจ็ดใบค่ะไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ใบที่สามค่ะไพ่ใบที่สี่ค่ะไพ่ใบที่ห้าค่ะไพ่ใบที่หกค่ะไพ่ใบสรุปปิดท้ายค่ะนะไพ่ใบที่หนึ่งก่อนเลยตำแหน่งนะคะตัวตนความคิดความรู้สึกด้านจิตวิญญาณชาวราศีกันย์ค่ะช่วงนี้เป็นอย่างไรช่วงนี้ค่ะมีข่าวดีหลากหลายเรื่องจะเข้ามาหาคุณนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความคิดความรู้สึกของคุณช่วงนี้ค่ะรอคอยนะคะสิ่งต่างๆที่อยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆนะคะบางทีบางอย่างมันก็เข้ามาไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะนะคะยังไงในเดือนนี้สิบแปดจนถึงสามสิบเอ็ดมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความคิดความรู้สึกของคุณค่ะมักจะโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การเงินนะคะการช่วยเหลือนะคะนะคะมักจะเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นนะคะคนในครอบครัวนะคะมีหมายเลขหกอยู่ในไพ่นะคะฉะนั้นก็มักจะวนเวียนอยู่สองเรื่องหลักๆเงินกับนะคะความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะอ่ามักจะเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นเนื่องจากชาวราศีกันย์นะคะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะมั่นใจในตนเองสูงนะคะมีเสน่ห์ค่ะปรับตัวเองเก่งเข้ากับคนได้ง่ายได้ไวทันคนค่ะนะคะเป็นคนที่ทันคนสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะหมายเลขหกอยู่ในไพ่นะคะตามตำราไทยจะถือว่าเป็นอ่าตัวเลขที่ดีนะคะเขาเรียกว่าตัวเลขกุศลด้านดีๆนั่นเองนะคะความหมายของนะคะหมายเลขหกจะหมายถึงนะคะเรื่องของการเงินนั่นเองถ้าทำธุรกิจการค้าการขายก็มักจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีเพื่อ เพื่อนฝูงสังคมคอยเกื้อหนุนช่วยเหลือนะคะ เพราะความมีเสน่ห์นะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ ฉะนั้นความคิดความรู้สึกของคุณในช่วงนี้มักจะเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นนะคะ อ่า และช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงมหาเสน่ห์ มักจะมีคนเข้ามาส่งจีบส่งหวานให้คนอุปถัมภ์ค่ะ อ่า นี่ก็คือในเรื่องของความคิดความรู้สึกนะคะ หรือด้านจิตวิญญาณค่ะ หมั่นสวดมนต์ หมั่นทำสมาธิสร้างบุญบารมีที่ไม่เสียเงินเลยเสริม ง่ายๆก็คือการฝึกสมาธิที่บ้านนะคะ หรือฝึกสติค่ะ ทั้งสติสมาธิมีสอนทุกศาสนา เราไปเลือกครูบาอาจารย์หาสอนนะคะ หรือนะฝึกด้วยตนเองก็ได้ค่ะ เพราะการฝึกสติสมาธิมันคือการฝึกจิตใจของเราค่ะนะคะ เมื่อจิตใจดีสติดีแน่นอนค่ะ มีแต่ความโชคดีเกิดขึ้น หัวก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการนะคะ อ่า ในการทำงาน ใน ในการที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองค่ะนะคะ นี่ก็คือความหมายไพ่ใบที่หนึ่งด้านตัวตน เนื่องจากชาวราศีกันเป็นคนที่สติปัญญาดีอยู่แล้ว เฉลียวฉลาดมักจะมีพวกพ้องหรือคนอุปถัมภ์ค้ำชุนอยู่แล้วนะคะ มาดูในตำแหน่งการเงินค่ะ การเงินจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คน ถ้ามีเรื่องคดีจะได้รับการคลี่คลายนะคะ มีคนช่วยเหลือให้คดีนะคะ หรือปัญหาที่เจออยู่คลี่คลายแก้ได้ ฉะนั้นถ้าช่วงนี้เรื่องของการเงินนะ อ่า ถ้าเกิดท่านใดฟังอยู่กำลังเจอวิกฤตการเงินเจอคดงคดีความเรื่องการเงินจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ อ่า และไพ่ใบนี้บ่งบอกการเงินจะมีเข้ามาจากคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนช่วยเหลือด้านการเงินค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้จะมีเงินเข้ามาอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ให้รู้จักใช้เงินค่ะ มีระบบมีระเบียบในการใช้เงินมัธยัสถ์เอาไว้นะคะ เนื่องจากมีตาชั่งด้วย ฉะนั้นจะใช้จ่ายอะไรต้องมีเหตุผลอย่าใช้จ่ายโดยตามอำเภอใจ ไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหาตามมา ฉะนั้นให้จ่ายตามงบประมาณหรือรู้จักบริหารจัดการทางการเงินให้เป็นคุณจะมีเงินเหลือเฟือนะคะ ฉะนั้นในเดือนนี้จะมีเงินเข้ามาจากคนช่วยเหลือค้ำจุนอุปถัมภ์และรวมถึงตัวคุณเองบุญบารมีเก่าคุณที่เคยทำไว้นั่นแหละส่งผลคนช่วยเหลือด้านการเงินค่ะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจนะคะ ก็มักจะมีคนคอยหยิบยื่นช่วยเหลือเรื่องของการเงินค่ะ แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ได้มาอาจจ่ายไปด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นให้จ่ายอย่างมีเหตุมีผลนะคะ อ่า และก็รู้จักใช้มัธยัสถ์และก็เขาเรียกว่านะคะ อ่า รัดเข็มขัดไว้ก่อนนะคะ รัดเข็มขัดนะคะ เพราะดวงชะตาชาวราศีกันมักจะเป็นคนที่ได้เงินมาหลากหลาย แต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่าย ใช้จ่ายออกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะฉะนั้นเดือนนี้มีเกณฑ์รับเงินค่ะนะคะมาดูค่ะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงโอ้โหไม้นะคะหนึ่งไม้เลยค่ะนั่นหมายความว่ามีเกณฑ์จะมีเพื่อนร่วมงานใหม่มิตรใหม่ๆนำพาโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะอ่าเริ่มต้นใหม่เจอมิตรใหม่นะคะรวมถึงข่าวดีนะคะอาจจะได้โอกาสใหม่ๆรายได้ใหม่ๆจากช่องทางใหม่ๆจากมิตรเพื่อนฝูงสังคมได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ดอกเบี้ยนะคะโดยเฉพาะหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับสังคมผู้คนคุณมีเกณฑ์จะมีรายได้จากสังคมผู้คนเพื่อนฝูงใหม่ๆค่ะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยลุยค่ะโดยเฉพาะหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนคุณจะมีโอกาสใหม่ๆนำพารายได้มาให้คุณอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศหรือนะคะการเริ่มต้นใหม่ของคุณในครั้งนี้ก็มีโอกาสดีๆให้กับคุณค่ะนี่ก็คือในเรื่องของมิตรเพื่อนฝูงสังคมถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนๆนะคะให้งานคุณบรรลุเป้าหมายด้วยดีค่ะช่วงนี้นะคะเพื่อนฝูงสังคมดีมากเลยค่ะมาดูในตำแหน่งครอบครัวกันบ้าง นะคะช่วงเดือนนี้อย่าใจร้อนอย่าผุงผางอย่านะคะอย่าเครียดหรือนะคะรีบตัดสินใจหรือปากไวไม่งั้นจะเกิดความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆในครอบครัวค่ะ หากวันนี้กำลังเจอวิกฤตอะไรในครอบครัวให้ใจเย็นๆไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะเป็นไพ่ดาบนะคะแต่แก้ไขได้ค่ะเพราะเป็นไพ่ดาบแต่เป็นพระราชนีที่มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดจะแก้ปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีฉะนั้นในขออภัยเป็นไพ่พระราชาถือดาบนะคะเป็นนักปกครองเป็นผู้นำอยู่แล้วฉะนั้นหมายความว่าคุณค่ะ จะ เผชิญปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในครอบครัวให้ตั้งสติอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์นะคะพูดนะคะก่อนนะคะก่อนที่จะพูดให้คิดก่อนนะคะอย่าใช้อารมณ์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะแก้ปัญหาได้ในครอบครัวค่ะนะคะมาดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใครโสดอยู่ช่วงจังหวะนี้ให้ดูดีๆค่ะใครเข้ามาคนนั้นอาจจะยังไม่ได้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฉะนั้นอย่าเพิ่งเร่งรีบค่ะใครเข้ามาคุย นะคะคุยกันในฐานะเพื่อนนะคะไปก่อนค่ะดูความชัดเจนเพราะคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ชัดเจนหรืออาจจะยังไม่เคลียร์ความโสดของเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นค่อยๆคุยกันในฐานะเพื่อนกันไปค่ะหรือค่อยๆเรียนรู้นะคะจนกว่ามันจะชัดเจนค่ะถ้าวันนี้กำลังคาราคาซังหรือยังไม่ชัดเจนเราชอบคนนี้แหละแต่ยังอยู่ในขั้นของการคุยก็ใจเย็นๆเอาหัวใจคุณไว้ที่ตัวคุณก่อนคุยเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเปิดให้ชัดเจนก่อนว่าเขารักคุณเขาโสดจริงเขาไม่มีใครจริงหรือสถานะอะไรให้มันชัดเจนก่อนอย่าเพิ่งเร่งรีบเอาหัวใจคุณให้กับเขาค่ะสำหรับคนโสดช่วงนี้จังหวะดีโฟกัสไปที่งานโฟกัสไปที่เงินค่ะเพราะงานและเงินค่อนข้างโดดเด่นและดีค่ะส่วนเรื่องของความรักค่ะดูแลหัวใจคุณเป็นหลักไปทำบุญทำทานสร้าง นะคะบุญเรื่องความรักไปก่อนไปถวายสิ่งอะไรที่เป็นเรื่องของคู่ๆค่ะเพื่อเสริมความรักค่ะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วช่วงนี้ให้คิดบวกเอาไว้หน่อยอย่าไปเชื่อบุคคลที่สามอะไรให้เยอะมากมายค่ะมั่นใจในความรักของคุณไว้และบางคนบอกว่าอาจารย์ไม่มีปัญหาเรื่องความรักแต่มีปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะในครอบครัวเช่นการเงินรายได้หรือการนะคะปัญหาอุปสรรคอื่นๆให้ตั้งสตินะคะอย่าใจร้อนกับปัญหานั้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะในอดีตเราผ่านมาได้วันนี้เราก็ผ่านได้เช่นเดียวกันฉะนั้นให้มีสติอย่างเดียวอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในครอบครัวค่ะไม่ว่าจะลูกก็ดีสามีภรรยาก็ดีหรือกำลังเจอวิกฤตในครอบครัวเงินนะคะงานตั้งสติไปทำบุญทำทานให้จิตใจผ่อนผ่อนคลายก่อนค่ะนะคะบุญบารมีเหล่านี้เนี่ยแหละมันทำให้จิตใจเราสงบผ่อนคลายนะคะจิตใจเรายิ่งสงบนะคะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวเราจะแก้ปัญหาได้และจะจบด้วยดีค่ะฉะนั้นในเรื่องของความรักความเข้าใจในครอบครัวให้มีสติอย่าใจร้อนกับปัญหาที่เผชิญและสิ่งต่างๆจะดีคลี่คลายเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นอกจากนี้มีหมายเลขสามอยู่ในไพ่นะคะอย่าใช้อารมณ์นะโดยเฉพาะอารมณ์โมโหอารมณ์นะคะรุนแรงต่างๆในครอบครัวโดยเด็ดขาดนะคะไม่อย่างนั้นจะเจอปัญหาตามมาทีหลังค่ะหมายเลขสามค่อยๆเจรจานะคะค่อยๆเจรจานะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้เท่านั้นเองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีนะคะให้คิดบวกนะคะการคิดบวกเป็นสิ่งที่ดีในครอบครัวโดยเฉพาะหากเราแต่งงานมีครอบครัวคนนี้คือสามีภรรยาของเราเราอย่าไปฟังบุคคลที่อื่นค่ะเราต้องเชื่อคนที่เราแต่งงานค่ะคิดบวกกันไว้ความสัมพันธ์ก็จะดีการอยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขนั่นเองนะคะมาดูในเรื่องของการงานช่วงนี้เป็นยังไงเป็นเด็กหนุ่มอัศวินถือดาบฉะนั้นช่วงนี้การงานอาจจะมีหลากหลายเรื่องที่คุณจะต้องแก้ปัญหานะคะต้องนะคะอดทนและสู้ฝ่าฟันช่วงนี้ไปให้ได้อย่าท้อถอยนะคะอย่าท้อถอยและสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ค่ะนะคะมันจะคลี่คลายไปเองค่ะเพราะเป็นอัศวินหนุ่มที่ต้องอดทนนะคะสิ่งต่างๆค่ะการงานเป็นช่วงของบุกเบิกอ่าเป็นช่วงของการท้าทายความสามารถของคุณให้คิดบวกไว้นะคะมีสติปัญญาไว้ค่ะก็คือหาข้อมูลหาความรู้ไว้ค่ะในเรื่องของการงานตรงไหนที่มีปัญหาเราก็หาข้อมูลและทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะแก้ปัญหาได้ค่ะในช่วงเดือนนี้การงานนะคะโฟกัสไปเลยค่ะโฟกัสขยันเรียนรู้หาข้อมูลความรู้ใหม่ๆเพื่อที่จะให้งานประสบความสำเร็จค่ะนะคะมันเป็นช่วงของการบุกเบิกช่วงของการท้าทายความสามารถของคุณเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะช่วงนี้อาจจะมีงานยุ่งหน่อยเขาเรียกว่างานอาจจะวุ่นวายเยอะหน่อยช่วงนี้นะคะฉะนั้นให้อดทนไว้ค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นผลงาน แล้วการงานคุณก็จะโดดเด่นอยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ ฉะนั้นช่วงเดือนนี้ สิบแปด สามสิบเอ็ด เป็นบททดสอบนะคะ เป็นบททดสอบความสามารถของคุณจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือไม่ ถ้าผ่านได้คุณมีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่รักอุปถัมภ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ส่วนธุรกิจช่วงนี้ต้องประคับประคองไปก่อนเนื่องจากมันเป็นดาบ ฉะนั้นก็อาจจะต้องเผชิญปัญหาหลากหลายอย่างในธุรกิจฉันทั้งลูกค้าทั้งเงินงานรายจ่ายในธุรกิจนะคะ ให้รัดเข็มขัดไว้ค่ะนะคะ แก้ไปทีละนะคะ ทีละอย่างอย่าใจร้อนค่ะ อย่าใจร้อนอย่าบุ่มบามนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายนะคะ ให้แก้ด้วยสติปัญญาสิ่งต่างๆ การงานการค้าของคุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ส่วนนักลงทุนช่วงนี้ค่ะ ก็ อ่ะ การลงทุนนะคะ ในเดือนนี้ก็ยังสามารถเดินได้อยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ถือว่านะคะ อ่า ดีมากจนเกินไปนะคะ ยังคงทำกำไรได้ แต่ก็จะมีทั้งได้และเสีย ฉะนั้นสำหรับใครเป็นนักลงทุนในเชิงการเทรดนะคะ ให้มีวินัยในการเทรดของคุณไว้นะคะ ก็จะทำให้คุณไม่เสียหายมากนะคะ จะทำกำไรได้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนนะคะ ที่จะต้องประคับประคองไปก่อนในเรื่องของการงานนะคะ อ่ะ มันเป็นเดือนของการแก้ปัญหาหรือต้องเผชิญกับปัญหา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญจะสำเร็จแก้มันได้ ฉะนั้นอย่าท้อและอย่ากลัวและก็อย่านะคะ อ่า อย่าไปคิดมากนะคะ สู้กับสิ่งที่คุณเผชิญคิดบวกไว้หมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิบุญกุศลจากการฝึกสติฝึกสมาธิมันคือจิตวิญญาณแท้ๆของทุกท่านค่ะนะคะ การเข้าสู่จิตวิญญาณของทุกท่านนะคะ จะปิดท้ายด้านจิตวิญญาณนะคะ เป็นการเสริมดวงชะตานะคะ เป็นการเสริมดวงชะตาเรื่องของการงานนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการงานเนี่ย ถ้าเรามีสติเรามีสมาธิ การงานคุณก็จะแก้ปัญหาและผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะ ปิดท้ายสรุปเลยเดือนนี้นะคะ ใช้สติปัญญาจะนำพาลาภก้อนใหญ่ให้กับคุณการเงินโอกาสใหม่ๆ รายได้ช่องทางใหม่ๆนะคะ ฉะนั้นนะคะ งานเงินความรักนะคะ อย่าใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและผ่านไปได้ด้วยดีสรุปปิดท้ายนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ให้ตั้งสติไว้ อย่าใจร้อน อย่าผุนผลนะคะ อ่า เขาเรียกว่ารอให้เป็นความสำเร็จก็จะมา ช่วงที่รอเราก็หาข้อมูลไว้หาความรู้ไว้ค่ะนะคะ อ่า ปิดท้ายนะคะ ฉะนั้นสรุปแล้วชาวราศีกันมีเกณฑ์ได้ลาภเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะ อ่า งานนะคะ อาจจะเจอ นะคะ ปัญหาเข้ามาหน่อยแต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ นี่ก็คือการพยากรณ์ภาพรวมโดยทั่วไปชาวราศีกันย์ค่ะสำหรับการพยากรณ์ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะ ปิดท้ายด้านจิตวิญญาณอีกครั้งค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ทุกราศีทุกคนมีจิตวิญญาณนะคะ ทุกคนมีจิตวิญญาณแต่สภาวะนะคะ จิตวิญญาณของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ สภาวะในที่นี้คือความสงบความนิ่ง ความนะ ความปล่อยวางที่ไม่เหมือนกันนะคะ การว่างของจิตนั่นเองนะคะ จิตวิญญาณของทุกท่านก็คือสภาวะความว่างสงบนิ่งค่ะนะคะ กำลังสติและกำลังสมาธิตรงนี้นะคะ มันคือสภาวะของจิตวิญญาณของทุกท่านค่ะ และการที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณตรงนี้ได้ก็คือการฝึกสติฝึกสมาธิ และหากเราทำทุกวันแม้กระทั่งเราทำวันละเล็กวันละน้อยค่ะ มันจะเกิดความเคยชินค่ะ นี่คือผลการวิจัยในแง่วิทยาศาสตร์ อะไรที่ทำซ้ำๆบ่อยๆติดๆกันค่ะ มันจะถูกบันทึกไปที่จิตใต้สำนึก มันจะเกิด นิสัยใหม่และมันจะเกิดออโต้นะคะ และจิตวิญญาณเราค่ะ ถ้าเราฝึกมันบ่อยๆ มันก็เกิดออโต้เช่นเดียวกัน ออโต้ในที่นี้คือความสงบของจิตค่ะ มันปล่อยง่ายปล่อยไว เพราะความทุกข์เรามันอยู่ที่จิตวิญญาณเรามันไปยึดไปเกาะอะไรหรือไม่ และนะคะ จิตวิญญาณตัวนี้หากเราเข้าสู่สภาวะความว่างสงบนิ่งไวนะคะ เราจะควบคุมความคิดและอารมณ์ตัวเองได้ค่ะ เมื่อควบคุมได้การกระทำก็เปลี่ยนไป ผลลัพธ์ก็เปลี่ยนค่ะ ชีวิตก็เปลี่ยนตาม นี่แหละคือหมอดูประจำตัวของทุกท่านที่แม่นยำที่สุดค่ะ เกิดมาชาติหนึ่งแล้วค่ะ ชาตินี้เราเกิดเป็นมนุษย์ถือว่ามีความโชคดีมาก อย่าให้เสียเปล่า มันสร้างบุญบารมีก็คือการฝึกสติฝึกสมาธิวันละเล็กวันละน้อย ทุกๆวันให้เกิดออโต้หรือเคยชิน แม้เล็กๆน้อยๆเคยชิน อย่างเช่นเราฝึกอยู่กับลมหายใจมันเคยชินจิตมันวิ่งไปที่ลมเลย มันเป็นบุญบารมีมหาศาลไปสังเกตชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ตรงนี้มาจากประสบการณ์ของอาจารย์เองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพยากรณ์และนะคะแบ่งปันเรื่องการเสริมดวงชะตา การฝึกสติฝึกสมาธิเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ